ทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะคิดทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะฝันเหมือนกันหลายคนฝันอยากที่จะให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดฟุตบอลโลกนะเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่าแต่อยากให้ดูผลนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาวงการกีฬาคืออะไรสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาและได้ประโยชน์กับใคร เรามีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะลองดูเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายนะครับการบิดเป็นเจ้าภาพกีฬาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อยู่ในตัวมันด้วยปีคศสองพันสามสิบสี่เรามีเป้าหมายร่วมกันกับประเทศในอาเซียนหลายประเทศเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เห็นประโยชน์ของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแต่หลายประเทศในอาเซียนก็เห็นเหมือนกันว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลในประเทศนั้นๆ
ไม่ใช่แค่เป็นข่าวใหญ่ก่อให้เกิดกระแสการถกเถียงและสอบถามถึงสาเหตุความเป็นมาเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชาติเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ถึงโอกาสในการเสนอตัวร่วมจัดการแข่งขัน ฟีฟ่า เวิลด์คัพ หรือฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ หรือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตามวงรอบของความเป็นไปได้ มีโอกาสหมุนมาฟาดแข้งกันบนแผ่นดินเอเชียอีกครั้งหลังจากในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นคิวของกาตาร์ ชาติมหาเศรษฐีในตะวันออกกลาง รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
เราจะต้องมีการลงทุนมากขึ้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอันนี้จะได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์หมดมันก็เป็นโอกาสในการที่จะพัฒนากีฬาฟุตบอลนะเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่าแต่อยากให้ดูผลนะครับว่าเมื่อเรามีความตั้งใจแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาวงการกีฬาคืออะไรสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาและได้ประโยชน์กับใครนะเด็กเยาวชนได้ประโยชน์เต็มๆเลยมีโครงการเกิดขึ้นมากมายในการที่จะต่อยอดพัฒนากีฬาเด็กเยาวชนเราตั้งใจนะครับและเรารู้ดีว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีหลายประเทศที่จะเสนอตัวประเทศไทยเสนอคนเดียวเนี่ยโอกาสเราก็น้อยลงนะแต่ถ้าผนึกกำลังในอาเซียนเนี่ยมันโอกาสมันก็มากขึ้น
ประเด็นสำคัญที่สุดในหลักเกณฑ์พิจารณาชาติเจ้าภาพฟุตบอลโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าคือสนามแข่งขันในสัดส่วนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบแบ่งกลุ่มต้องมีสนามความจุ สี่หมื่น ที่นั่งไว้รองรับ ตามด้วยรอบ แปด ทีมสุดท้ายความจุไม่น้อยกว่า หกหมื่น ที่นั่งและรอบชิงชนะเลิศต้องมีความจุถึง แปดหมื่น ที่นั่ง จากตัวเลขตรงนี้จึงมีเพียงมาเลเซียและอินโดนีเซียที่มีศักยภาพพอจะรับผิดชอบนัดชิงชนะเลิศได้การสร้างสนามใหม่หรือขยายความจุของสนามแข่งขันเดิมเพื่อรองรับฟุตบอลโลกเป็นจุดหนึ่งที่มีการพูดถึงแต่การสร้างกระแสความนิยมของกีฬาฟุตบอลในประเทศด้วยการจัดกิจกรรมในระดับต่างๆเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจว่าการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพศึกลูกหนังที่ยิ่งใหญ่นี้จะก่อประโยชน์ต่อสังคมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เจ้าภาพการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในระดับภูมิภาค ในระดับทวีป กิจกรรมพวกนี้นะครับจะมาเป็นสิ่งเสริม เราต้องแสดงให้ฟีฟ่าได้เห็นนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีการเตรียมพร้อมเรื่องสถานที่ไหม คณะทำงานโดยหลักแล้วเนี่ยกรมพละศึกษาจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นฝ่ายเลขา มีการประชุมร่วมกันนะครับระหว่างคณะทำงานของประเทศไทยและประเทศในอาเซียน ในการวางแผนร่วมกัน เรื่องของกิจกรรม เรื่องคมนาคม เพราะว่าการจัดฟุตบอลโลกเนี่ยมันก็จะต้องมีสนามบินที่มีความพร้อม ช่องทางการจราจร การคมนาคมที่มีความพร้อม อันนี้เป็นสิ่งผลพลอยได้ทั้งสิ้นเลยนะครับที่เกิดจากการที่เรามีเป้าหมายในการจัดฟุตบอลโลกครับ
หลังจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในอีก สี่ ปีข้างหน้าเป็นการจัดการแข่งขันแบบเจ้าภาพร่วมโดยแคนาดา สหรัฐอเมริกา และเม็กซิโก การเสนอตัวของสามชาติอเมริกาเหนือคือต้นแบบให้คณะทำงานของไทยและเพื่อนบ้านอาเซียนได้ศึกษาข้อมูลก่อนการยื่นเสนอตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งตามหลักแล้วจะทราบผลก่อนฟุตบอลโลกในสมัยนั้นราว แปด ปี หมายความว่าหากไทยต้องการเป็นเจ้าภาพร่วมฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบหก จะทราบผลแล้ว นอกจากกลุ่มชาติอาเซียนแล้ว ตามข่าวยังพบว่าจีน ออสเตรเลีย ซึ่งยังไม่เคยจัดฟุตบอลโลกมาก่อน รวมถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่เคยเป็นเจ้าภาพด้วยกันมาแล้วในปี สองพันสอง ต่างต้องการทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ในปี สองพันสามสิบสี่
ทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะคิด นะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะฝันเหมือนกัน หลายคนฝันอยากที่จะให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดฟุตบอลโลก หลายคนก็บอกว่าโอ้ไม่มีทางนะครับ แต่ไอ้สิ่งที่มันไม่มีทางเนี่ยมันก็อาจจะยังมีความเป็นไปได้ แต่ในแง่ของภาครัฐแล้วเนี่ยเราดูถึงความคุ้มค่าการเสนอตัวนะครับ แม้ว่าจะได้เป็นเจ้าภาพหรือไม่ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยเราดูถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการเสนอตัว เมื่อวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยครับเราเห็นว่าแม้โอกาสอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่ามันเกิดประโยชน์ต่อวงการกีฬาฟุตบอลครับ